พี่น้องพระเยซูไม่ได้บังเอิญเรียกเราแต่พระองค์ตั้งใจไหมครับ พี่น้องนึกถึงวันแรกที่ท่านรู้จักพระเจ้าสิฮะ ใครชวนท่านมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่วันนั้นท่านนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านจะเปิดคลิปนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มีคนชวนท่าน แต่พระคริสต์มุ่งมั่นที่จะคว้าท่านไว้ เพราะท่านมีค่ามาก พระคริสต์ได้คว้าไว้เราไว้จากความมืดมนของบาป โดยแลกกับชีวิตและความทุกข์ทรมานของพระองค์ที่กางเขน และพระองค์ทรงมีแผนการที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตของเรา พี่น้องเพราะฉะนั้นการมุ่งหน้าไปสู่หลักชัยจึงไม่ใช่การพยายามเพื่อให้พระเจ้ายอมรับเรา แต่เป็นการตอบสนองต่อความรักของพระองค์ ที่ทรงเลือกและคว้าเราไว้ก่อนแล้ว วันนี้พระเจ้ายอมรับท่านในสิ่งที่ท่านเป็น บางครั้งผมก็ทำบาปทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วผมก็ไม่อยากมาโบสถ์ โอ้เรามันไม่สะอาดเรามันดู เราคงไม่สมควรเดินก้าวข้ามประตูโบสถ์อ่ะเดี๋ยวโบสถ์เสื่อมหมด มันเป็นมลทินเดี๋ยวบาปเป็นมลทิน แต่ผมก็นั่งนึกว่าวันแรก ที่พระเจ้าเรียกผมมันแย่กว่านี้อีก วันแรกที่พระเจ้าเรียกผมไม่มี ถ้าเทียบกันวันนี้ดีกว่าวันนั้นเยอะ เพราะฉะนั้น วันนี้อย่าให้ความบกพร่องอย่าให้ความผิดพลาดอะไร ทำให้ท่านปล่อยมือจากพระคริสต์